ฮิสทีเรียโรคขาดผู้ชายไม่ได้มันใช่หรือไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวไปฟังคลิปกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับมีอีกหนึ่งโรคนะฮะที่มีคนเยอะแยะมากมายครับมาถามพี่หมอว่าอยากให้ทำคลิปนี้มากๆเลยคือมีความสนใจและสงสัยมากๆครับโรคนี้คือโรคฮิสทีเรียหรือว่าชื่อเล่นที่หลายๆคนให้ชื่อว่าโรคขาดผู้ชายไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะมันใช่หรือไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวไปฟังคลิปกันเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปถึงความหมายของฮิสทีเรียจริงๆนะฮะเรามาดูที่มาที่ไปกันก่อนดีกว่าครับคือที่มาที่ไปของฮิสทีเรียเนี่ยมันมีบันทึกมาตั้งแต่ประมาณปี 1800 ถึงปี 1900 นู่นนานแล้วฮะเป็น100 ปีที่ผ่านมาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่านวัตกรรมหรือว่าความรู้ทางการแพทย์มันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นฮะแต่ละโรคที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยมักจะเกิดจากการสังเกตอาการก่อนสังเกตอาการดูจำนวนคนที่เป็นแล้วก็ดูวิธีการรักษาการรักษาสมัยก่อนจะเป็นการลองผิดลองถูกอยู่เลยฮะไม่รู้ว่าไอ้ที่ให้ไปเนี่ยให้แล้วมันตรงจุดไม่ตรงจุดแต่แพทย์ก็พยายามจะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการที่ดีขึ้นโดยอาการของผู้หญิงเหล่านี้ในประวัติศาสตร์นะฮะที่มาเนี่ยเขามักจะมาอาการด้วยเหมือนกับมีความหื่นกระหายมีความต้องการทางเพศมีความต้องการเหมือนกับว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆผู้ชายมีการแสดงออกทางเพศที่สูงกว่าปกตินะฮะซึ่งการรักษาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่ามีการกระตุ้นบริเวณเนินหัวหน่าวกระตุ้นตรงไหนคงไม่ต้องบอกนะฮะก็ไปกันเอาเองแล้วกันปรากฏว่าอาการของผู้หญิงคนนั้นทั้งทางกายและจิตใจมีอาการที่ดีขึ้นเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยผู้หญิงเหล่านี้มีความหื่นกระหายมีความต้องการทางเพศสูงแบบนี้มันบ้าผู้ชายแน่ๆซึ่งในมุมมองของสิทธิสตรีในสมัยก่อนนะฮะถ้าเทียบกับบุรุษแล้วเนี่ยผู้ชายก็เป็นใหญ่กว่าไงแต่ยุคก่อนนะแต่ยุคเนี้ยส่วนใหญ่เมียน้องจะเป็นใหญ่กว่าเราไม่พูดถึงตอนแล้วกันฮะเราก็จะบอกว่าผู้ชายมีความเจ้าชู้ใช่ไหมเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้มีความต้องการอะไรอย่างเงี้ยสังคมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่แย่แต่ว่าพอเป็นผู้หญิงอ่ะมีลักษณะอาการแบบเนี้ยที่เหมือนกับผู้ชายเป็นถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องแย่หรือเรื่องผิดหรือกลายเป็นโรคอะไรขึ้นมาแบบนี้ฮะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถหาดูได้จากในนวนิยายหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์เองก็ได้ฮะอย่างในภาพยนตร์เรื่อง Hysteria นะฮะในปี 2011 เนี่ยก็จะกล่าวถึงเนี่ยเรื่องชนชั้นสูงเกี่ยวกับผู้หญิงนะที่มีอาการแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็แนะนำว่าไปดูด้วยตัวเองพี่หมอจะไม่ spoil แล้วกันนะฮะจะได้รู้ว่าเอ้ยในมุมมองที่เขาสอนออกมาในยุคนั้นๆน่ะมันเป็นยังไงทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าฮิสทีเรียมันคืออะไรกันแน่มันจะเหมือนที่ประวัติศาสตร์ได้กล่าวมาจริงๆหรือเปล่าและปัจจุบันนี้เราค้นพบอะไรเกี่ยวกับฮิสทีเรียแล้วบ้างไปฟังเลยดีกว่าครับผมหลายๆคนนะฮะยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคฮิสทีเรียเป็นจำนวนมากนะฮะว่ามันเป็นโรคที่ขาดผู้ชายไม่ได้นะฮะหรือว่าโรคของคนที่มีความต้องการทางเพศที่แบบสูงมากๆนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮิสทีเรียไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศเลยสักนิดก็ไม่หรือว่าอย่างที่เขาแบบอุ้ยคุณเป็นคนที่แบบขาดผู้ชายไม่ได้บ้าผู้ชายบ้ากามเป็นฮิสทีเรียไม่จริงนะฮะมันเป็นคำพูดที่เอาไว้แค่ให้ดึงดูดความสนใจของคนให้รู้สึกว่าเฮ้ยโรคนี้มันน่าสนใจเฉยๆดังนั้นเรามาดูกันจริงดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วฮิสทีเรียคือโรคอะไรกันแน่ฮะฮิสทีเรียนะครับเป็น โรคทางจิตเวชโรคหนึ่งนะฮะที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงครับผมโดยปัญหาเนี่ยจะเกิดทางด้านการควบคุมอารมณ์นะฮะแล้วก็ความควบคุมความวิตกกังวลของตัวเองรวมถึงการควบคุมพฤติกรรมของตัวเองด้วยโดยฮิสทีเรียเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือเป็นกลุ่มโรคประสาทฮิสทีเรียนะครับผมกับกลุ่มบุคลิกภาพแบบฮิสทีเรียถ้าเป็นแบบกลุ่มแรกอ่ะคือเป็นโรคละแต่กลุ่มบุคลิกภาพคือแค่มีแนวโน้มจะเป็นแต่ยังไม่ได้เป็นนั่นเองครับผมซึ่งอย่างตัวโรคประสาทฮิสทีเรียเองเนี่ยก็จะมีแบ่งเองเป็น2กลุ่มนะฮะก็คือจะเป็น conversion reaction หรือจะเป็นกลุ่ม dissociative type นะครับผมต่างตรงไหนถ้ากลุ่มแรกอ่ะไอ้ conversion reaction คือเป็นอาการความเครียดความกังวลใจหรือมีความขัดแย้งภายในใจอย่างรุนแรงฮะจนทำให้รู้สึกส่งผลกระทบต่อการทำงานต่ออวัยวะในร่างกายอื่นได้เช่นการเคลื่อนไหวการรับรู้ทำให้รู้สึกมีชาเป็นอัมพาตอะไรพวกนี้ได้ครับผมแต่ว่าไอ้ dissociative type เนี่ยก็คือเป็นการสูญเสียความทรงจำในเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบจิตกระทบใจอย่างรุนแรงนะฮะก็จะทำให้ไม่อยากรับรู้เรื่องราวเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ส่วนบุคลิกภาพก็คือมีการแสดงออกทางด้านอารมณ์มากกว่าปกติเท่านั้นเองฮะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นมีอาการทางกายเกิดขึ้นมาก็จะยังนับว่าไม่ได้เป็นโรคนั่นเองครับผมซึ่งจากอธิบายมาทั้งหมดเมื่อกี้นะฮะจะสังเกตว่ามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางเพศเลยแม้แต่นิดเดียวครับแล้วโรคอะไรล่ะฮะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเพศขาดเซ็กไม่ได้ขาดความรักไม่ได้ฉันขาดเพศตรงข้ามไม่ได้เลยมันคือโรคที่ชื่อว่านิมโฟมาเนียนั่นเองครับผมโดยโรคนิมโฟมาเนียนะฮะเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อจิตใจของผู้ป่วยทำให้ไม่สามารถระงับความต้องการทางเพศของตัวเองได้มีความต้องการทางเพศอยากมีเซ็กต้องการช่วยตัวเองวันละหลายๆรอบหลายๆครั้งจนไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองได้ฮะกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้มักจะมีอาการมากกว่านี้อีกก็คือพอมีความต้องการทางเพศสูงๆจะไม่เลือกคู่นอนฮะไม่เลือกคนที่จะมาร่วมเพศกับตัวเองด้วยคือเป็นใครก็ได้ฉันขอให้ได้ร่วมเพศมีความสุขแล้วประมาณนั้นฮะซึ่งทำให้มีผลกระทบตามมาในภายหลังนั่นเองลองฟังไว้นะว่าใครมีเข้าข่ายโรคนิมโฟมาเนียบ้างหรือเปล่านะฮะซึ่งนอกจากความต้องการทางเพศที่ส่งผลต่อจิตใจแล้วเนี่ยก็จะแสดงผลต่อทางร่างกายด้วยฮะเช่นอาจจะมีทำให้ปากมดลูกขยายตัวช่องคลอดมีสารคัดหลั่งมากกว่าปกตินะฮะมีน้ำเยอะอะไรประมาณนี้ครับคริสตัลลิสขยายใหญ่ขึ้นอันนี้คือเป็นลักษณะอาการที่บ่งบอกถึงความต้องการทางเพศนั่นเองครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงที่เป็นโรคนิมโฟมาเนียนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมากกว่าคนอื่นเอาแน่นอนฮะยิ่งมีเพศสัมพันธ์หลากหลายก็จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นนะและผู้ชายล่ะเป็นได้หรือเปล่าประเด็นน่าสนใจฮะในผู้ชายนะฮะก็เป็นได้ครับแต่ว่าจะไม่ได้เรียกว่านิมโฟมาเนียครับแต่ว่าจะเรียกว่า satyriasis นั่นเองเห็นป่ะมีคนละชื่อนะแต่ว่าลักษณะอาการคือเหมือนกันเลยฮะมีความต้องการทางเพศสูงหยุดไม่ได้ใครก็ได้ไม่เกี่ยงขอให้ได้นอนนะฮะโดยสาเหตุเนี่ยทางการแพทย์เขาบอกว่ามาจากทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางจิตใจฮะซึ่งสาเหตุทางกายภาพเนี่ยอาจจะเป็นความผิดปกติของสมองส่วนขมับนะฮะซึ่งเขาบอกว่าพบได้น้อยมากๆฮะซึ่งอาจจะยังมีสาเหตุอื่นอีกนะเช่นการได้รับยาพวกแอมเฟตามีนชื่อคุณไหมยาบ้านะฮะหรือว่าเป็นสารเสพติดชนิดอื่นๆนะก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะพวกนี้ได้เหมือนกันฮะหรือว่าสาเหตุทางด้านจิตใจ เช่นเป็นความผิดปกติของทางด้านอารมณ์ประมาณว่าสภาวะอารมณ์ไม่คงที่ประมาณเนี้ยแล้วก็มีสภาวะซึมเศร้าทำให้สารเคมีในสมองเปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ฮะจะสามารถเจออย่างเงี้ยได้ตั้งแต่เด็กเลยนะก็คือจะไม่ได้แบบมาเป็นโตๆแล้วเพิ่งมาเป็นถ้าเกิดใครเป็นโรคนี้ก็มักจะมีแนวโน้มมีพฤติกรรมให้เราเห็นตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยครับผมซึ่งทางด้านการรักษานะฮะไม่แนะนำให้รักษาเองครับผมแนะนำว่าไปเจอจิตแพทย์ดีกว่านะฮะเพราะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็สืบหาสาเหตุที่แท้จริงฮะมีการให้ยามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนู่นนั่นนี่นะฮะอาจจะมีเรื่องของการปรับการกินการนอนการออกกำลังกายประมาณนี้แล้วก็คนรอบข้างจะต้องให้ความดูแลเอาใจใส่และมีความเข้าใจในตัวผู้ป่วยนั่นเองฮะโรคนี้ไม่ใช่โรคที่รักษาไม่ได้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่โรคที่คิดเองเออเองหรือคิดไปเองฮะมันมีโรคนี้อยู่จริงๆก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหลังจากที่ฟังไปแล้วมาสำรวจตัวเองกันสิว่าตัวเองนี่เป็นโรคอะไรกันแน่เป็นฮิสทีเรียหรือเป็นนิมโฟมาเนียหรือว่าเป็น satyriasis กันแน่นะฮะก็เอาพอหอมปากหอมคอฮะลองแชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็กลับมาถามว่าอุ๊ยคุณเป็นหรือเปล่าไม่เป็นใช่ไหมนะฮะก็พี่หมอปล่อยคลิปทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเย็นนะฮะแล้วก็วันศุกร์ 5 โมงเย็นแล้วก็มีรายการทอล์กกับปู่ทุกวันเสาร์เว้นเสาร์นะฮะเดี๋ยวพี่หมอจะมีปล่อยเบอร์ลงไปนะให้น้องๆโทรเข้ามาในรายการเพื่อมาคุยกับพี่หมอกับพี่หนมจีนมาปรึกษาเรื่องอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่หมอกับพี่หนมจีนจะให้มุมมองสะท้อนกลับไปในมุมมองของพี่นะฮะว่าจะแก้ปัญหาให้น้องได้หรือเปล่าก็ลองดูเป็นรายการรูปแบบใหม่ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันเยอะๆนะครับไงวันนี้พี่หมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ